สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตราคา Colocasia นะคะ ประจำต้นปีเลยเดือนมกราคมปี 2565 ค่ะ หลังจากที่มีหลายๆคนนะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอัปเดตราคา Colocasia หน่อยค่ะ อัปเดตราคา Colocasia หน่อยครับนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหลายคนนะคะที่กำลังคันไม้คันมืออยากจะเข้ามาเก็บ Colocasia ตอนนี้นะ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้าโน้นนะคะ เมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคาโอ้โหสวิงลิงโก้มากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาก็ กลับเข้าสู่โลกมนุษย์แล้วนะคะ ก็คือมนุษย์ธรรมดาเนี่ยสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า Colocasia ประจำเดือนมกราคมปี 2565 มีต้นไหนบ้างและราคาเท่าไหร่บ้างค่ะ ไปแล้วเหรอ อัปเดตก่อนสิ ไม่ช่วยทำงานเลยเนี่ย กลายเป็นเสื้อขนสัตว์เลย ซึ่ง Colocasia ที่เราจะนำมาอัปเดตราคานะคะ ขอบอกได้ว่าจัดได้ว่าเป็น Colocasia สามัญประจำบ้านนะคะ หมายความว่าก็คือเป็นต้นที่แบบว่า หลายๆบ้านน่าจะต้องมีติดไว้บ้างนะคะ ซึ่งก็มีจริงๆแล้ว Colocasia เนี่ยนะคะ เฉพาะสายพันธุ์ที่เป็นแบบต้นหลักจริงๆเนี่ยก็มี 75 กว่าสายพันธุ์แล้วนะคะ แล้วมารวมกับตัวไฮบริดอีกนะคะ ซึ่งตัวไฮบริดเนี่ยออกมาโอ้โห มากกว่า 50 สายพันธุ์นะคะ ซึ่งรวมๆแล้ว Colocasia ที่มีจำหน่ายอยู่ณตอนนี้นะคะ100 กว่าสายพันธุ์ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้มาอัปเดตแบบว่า100ทั้งสายพันธุ์เนี่ยมันก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าบางต้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้จักเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราเลยรวบรวมทั้งหมด Colocasia สามัญประจำบ้านทั้งหมดนะคะ 8 สายพันธุ์ค่ะนะคะ เราจะมาอัปเดตราคากันค่ะ ซึ่งเริ่มต้นกับ Colocasia ต้นแรกนะคะ ก็เป็น Colocasia ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ พูดถึงแล้วใครก็รู้จักนะคะ ใครก็อยากได้ ใครก็อยากซื้อ นั่นก็คือ Colocasia fharo mask นั่นเองค่ะ หรือว่าหน้ากากฟาโรนะคะ นี่เลยต้นนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่ง Colocasia หน้ากากฟาโรเนี่ยต้องบอกว่าช่วงที่แบบว่า เป็นกระแสใหม่ๆนะ คือเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากนะคะ เฉพาะแค่ข้อเนี่ย 3,500 ขึ้นไปนะคะ แค่ข้อนะ แค่ข้อที่ยังไม่มีหน่องอกมานะ แต่ณปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันราคาเฉพาะข้อนะคะ จากเมื่อก่อน 3,500 ตอนนี้นะคะ ขายกันอยู่เห็นราคาเริ่มต้น 250 ถึง 300 บาทค่ะทุกคนค่ะ แต่หมายความว่าแค่ข้อเท่านั้นนะ แค่ข้อที่ยังไม่มีหน่อเลยนะ ก็คือข้อไหลนะคะ ที่เพิ่งตัดออกไปเนี่ย คือใส่ถ้วยชำให้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่งอกนะคะ ราคาเริ่มต้น 250-300 บาท แต่ถ้าใครเนี่ยขี้เกียจรอมากๆเลย เพราะกว่าจะงอกจากข้อขึ้นมาเป็นต้น แล้วกว่าจะโตจนกว่าจะลงกระถางได้ก็อาจจะใช้เวลา 1-2 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้น300ประมาณ 300 บาทที่คุณเสียไปเนี่ย อีกประมาณ 2 เดือนตีเผื่อไปเลยกว่าคุณจะได้เห็นใบและลำต้นของเขา ซึ่งก็ยังไม่ได้ออกหน้าแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบโอ้ขี้เกียจรอมากเลยนะคะ เวลาอันมีค่าอยากจะเห็นความสวยเร็วๆเนี่ยก็อาจจะซื้อที่แบบปลายไหลไปเลย ซึ่งปลายไหลนะคะ ราคาเริ่มต้นเมื่อก่อนปลายไหลเนี่ยต้องมี 7,000 บาทขึ้นไปนะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ ราคาปลายไหลเนี่ยเริ่มต้นกันอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาทขึ้นไปค่ะก็เอาเป็นว่าราคาน่ารักจุ๋มจิ๋มมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ฟาโรสักต้นเนาะก็สามารถหาซื้อกันได้เลยนะคะ ในช่วงนี้นะ มาถึง Colocasia ต้นที่2นะคะ ก็คือ Colocasia mojito นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นไม้ปราบเซียนนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ย ชื่นชอบในความสวยงามในความมีเสน่ห์ของใบเขานะคะ แล้วก็อยากจะจับจองเป็นเจ้าของ ซึ่งถ้าพูดถึงเมื่อก่อน ถ้าจะเป็นเจ้าของโมฮิโต้สักต้นเนี่ยต้องพูดว่าสักต้นนะไม่ใช่สักข้อนะคะ เพราะว่าโมฮิโต้เนี่ย ขยายพันธุ์โดยหน่อนะคะ และกว่าจะออกหน่อมาได้แต่ละหน่อเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะ แล้วหน่อนั้นเนี่ยกว่าจะชำจนมีรากนะคะ กว่าจะชำจนรอดนะคะ ก็เสี่ยงอีกนะคะที่น้องจะตุยไปก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยโมฮิโต้นะคะจะครอบครองได้ต้องมีราคาหลักหมื่นขึ้นไปนะคะ ต้องมีเงินหลักหมื่นขึ้นไปถึงจะเป็นเจ้าของโมฮิโต้ได้นะคะ แต่ว่าราคาณปัจจุบันเดือนมกราคมนะคะ Colocasia mojito แบบหน่อนะคะ ถ้าตัดสดราคาก็อยู่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาทนะคะ 2,500 ถึง 3,000 บาท ขนาดไซส์ก็อาจจะประมาณ 20 ถึง 30 เซนนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น โมฮิโต้ที่ชำแล้วนะคะ มีรากแล้วโอกาสรอดเนี่ย 50% ขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จะมีราคาตั้งแต่ประมาณ 4,500 ขึ้นไปค่ะ ส่วนใครนะคะที่ซื้อโมฮิโต้ไปแล้วนะคะ ซื้อไปกี่รอบก็ตุยก็ตุยก็ตุยนะคะ แล้วอยากจะรู้ว่าจะใช้วิธีชำยังไงนะคะ จะปลูกยังไงให้รอดนะคะ สามารถไปดูคลิปของเราได้นะ เพราะว่าเพิ่งจะอัปเดตนะคะ ลงคลิปไปเมื่อวานนี้เองไปย้อนดูกันได้ค่ะ มาถึง Colocasia ต้นที่3นะคะ ก็คือ Colocasia white lava นั่นเองค่ะ เรียกว่า white lava นะคะ เป็นต้นที่แบบว่าทุกบ้านต้องมีแหละ ถ้าใครที่เป็นสาย Colocasia นะ เพราะว่า white lava นะคะจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวพ่อนะคะ ในการไฮบริดลูกผสมใหม่ๆนะ ซึ่งลูกผสม white lava เนี่ยนะคะออกมาเนี่ยโอ้โหมีราคาที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่า ไฮบริดของ white lava นะคะกับต้นอื่นๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะราคาสูงปี๊ดทุกต้นนะคะ ต้องเป็นต้นที่แบบว่าสวยจริงๆ มีเอกลักษณ์จริงๆนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันว่า Colocasia ไฮบริดนะคะ in Thailand เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็สวยสดงดงามแค่ไหนนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของราคาของ White Lava ณปัจจุบันเดือนมกราคมนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ย White Lava นะคะ ราคาช่วงที่แบบว่าโอ้โหตลาดกำลังเฟื่องฟูเลยนะคะ แค่ราคาหน่อความสูงประมาณ 10 กว่าเซนประมาณนั้นนะคะ ก็มีราคาตั้งแต่ 4,000 ถึง 5,000 บาทขึ้นไปค่ะ แต่ว่าณปัจจุบันนะคะ ในไซส์ขนาดเดียวกันนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ถือได้ว่าลาวานะคะ ราคายังไม่ได้ลงมากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่สามารถนำไปไฮบริดแล้วมันเกิดความวาไรตี้ได้เยอะนั่นเองค่ะ และ White Lava นะคะ ก็ไม่มีข้อไหลเช่นเดียวกันนะคะ เขาก็จะขยายพันธุ์โดยหน่อเหมือนกับโมฮิโต้ค่ะ ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยไม่ค่อยลงมากนะคะ เพราะว่ากว่าที่หน่อจะแตกออกมานะคะ กว่าที่จะเจริญเติบโตก็ค่อนข้างใช้ระยะเวลาค่ะ มาถึง Colocasia ต้นที่ 4 นะคะ มี White Lava แล้วจะไม่พูดถึงต้นนี้ก็ไม่ได้นั่นก็คือ Colocasia black coral นั่นเองค่ะ black coral กับ White Lava นะคะเขาเป็นอะไรที่แบบเหมือนเขาเกิดมาคู่กันนะคะ ทุกคนเขาเกิดมาเพื่อกันและกัน เพราะว่า ตัวไฮบริดส่วนใหญ่นะคะที่ออกมาสู่ท้องตลาดที่มีสีสันสวยงามนะคะ มีเอกลักษณ์ส่วนใหญ่จะเป็นการไฮบริดผสมกันระหว่าง White Lava กับ Black Coral นั่นเองค่ะ เพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลยในส่วน coral เนี่ยก็มีความดำเงาดุดันนะคะ ในส่วนของ White Lava แน่นอนเขาจะมีลาวาตรงกลาง ทีนี้พอมาผสมกันบุ้มมันเลยออกมาเป็นแบบว่าสวยสดงดงามนะคะ ก็เลยทำให้ Black Coral เนี่ยเป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่ทุกบ้านจะต้องมีนะคะ และราคาณตอนนี้ก็น่ารักกุ๊บกิ๊บมากๆเลย เมื่อก่อนนะคะ Black Coral นะคะ จากสมมุติไซส์หน่อนะคะ ก็จะมีความสูงประมาณ 15-20 เซนแล้วกันนะคะ ราคาเริ่มต้นนะอยู่ประมาณ 3,000 บาทขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าณปัจจุบันมกราคมนะคะ ในไซส์ขนาดเดียวกันราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทถึง 3,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดนะคะ ใหญ่ขึ้นก็แพงขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็โครอนนะคะ ที่ถกเถียงกันอย่างมากเลยว่าโครอนเนี่ยสรุปมีหน่อหรือว่ามีไหลนะคะ โดยส่วนตัวเทียบส่วนตัวเลยแล้วกันที่ปลูกโคลอนมานะคะ แล้วก็หลายๆคนน่าจะเห็นในคลิปก็คือโคลอนของเรานะคะ มีทั้งไหลและมีทั้งหน่อค่ะนะคะ แต่ไหลของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ไหลที่แบบยาวเฟื้อยมากๆ ไม่เหมือนกับพวกฟาโรพวกเมจิกเลมอนอะไรพวกนั้นนะคะ ไหลของเขาจะเป็นไหลที่แบบว่า สั้นๆน่ะ ก็คือถ้ามีข้อเนี่ย เรียกว่าเป็นไหลได้เลยไหมล่ะ เพราะว่าถ้าเป็นหน่อเนี่ยมันจะต้องออกมา แล้วต้นก็จะต้องขึ้นมาชิดกับต้นแม่ อันนี้เราเรียกหน่อได้ แต่โคลอนของเรานะคะ มันมีในส่วนของความยาวออกมา แล้วก็จะมีปลายไหลขึ้นมา และระหว่างก่อนที่จะถึงปลายไหลอ่ะมันมี 1-2 ข้อ ซึ่งข้อนั้นเนี่ยเมื่อตัดปลายไหลออกไป ข้อนั้นสามารถงอกหน่อออกมาอีกได้นั่นเองค่ะ เราก็เลยคิดว่าอันเนี้ยโคลอนของเราอ่ะมีทั้งไหลมีทั้งหน่อเลยนะ ส่วนใครทฤษฎีของใครจะว่ายังไงเราก็ไม่อาจไปก้าวล่วงนะคะ แต่ว่าที่เราเห็นก็คือของเราเนี่ยมีทั้งไหลและมีทั้งหน่อค่ะ และบอกว่าโคลอนเนี่ยต้องเป็นตัวที่แบบว่าต้องมีนะคะ เพราะว่าสวยจริงๆค่ะ มาถึง Colocasia ต้นที่ 5 นะคะ เป็นต้นที่เราเนี่ยอยากจะได้มาครอบครองมากๆนะคะ อยากจะได้มานานแล้วตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยโอ้โหราคากำลังอยู่ดาวเลยนะคะ นั่นก็คือ Colocasia milky way นั่นเองค่ะ ตอนที่ราคาอยู่ดาวนะคะ ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหถ้าไม่มีหลัก 20-30K ขึ้นไปเนี่ยเป็นเจ้าของไม่ได้นะคะ เพราะขนาดแค่เปิดจองหน่อนะทุกคนเปิดจองหน่อ ซึ่งหน่อเนี่ยมีขนาดประมาณ 15-20 เซนนะคะ จองหน่อนะคะ ก็มีราคาหน่อละประมาณ 30K แล้วนะคะ ตอนนั้น แต่ว่าณปัจจุบันนะคะ เราเห็นที่เขาไลฟ์สดขายกัน แล้วก็มีออกมาปล่อยบ้างตามกลุ่มนะคะ ซึ่งมียังไม่เยอะหรอกนะคะ ก็เห็นอยู่ประปรายผ่านตานะคะ ว่ามีราคาหน่อละ 5,000 6,000 บาทนะคะ ถึงหลัก 10,000 บาท 20,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ถือได้ว่าราคายังอยู่ในระดับของเขานะคะ แต่ว่าก็มีการลดลงมานิดหน่อย ก็ใครที่มองอยู่นะคะ และงบถึงก็สามารถจับต้องได้แล้วค่ะในตอนนี้ แต่สำหรับเรานะคะ รอได้ค่ะ รออีกนิดนะ รอได้ค่ะ มาถึง Colocasia ต้นที่ 6 นะคะ ทุกคน ต้นที่ 6 นี่ถือได้ว่า โอ้โหเขาแบบเปรี้ยวจี๊ดนะคะ มาตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ Colocasia เริ่มมีกระแสเลย นั่นก็คือเลมอนไลม์นั่นเองค่ะ เป็น Colocasia อีกหนึ่งต้นนะคะ ที่ เราจะเห็นแทบทุกบ้านเลย แล้วก็ถ้าพูดถึงเลมอนไลม์บอนเลมอนเนี่ยนะคะ ทุกคนแทบจะรู้จักหมดเลยนะคะ จากเมื่อก่อนราคาเขาก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ตอนนั้นเราซื้อมาราคา 250 บาทนะคะ 250 บาท เรียกได้ว่าเลมอนไลม์นะคะ ราคาแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เลยนะคะสำหรับ ปลายไหลนะคะ หรือว่าหน่อที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นลำต้นนะคะ มีความสูงประมาณ 15-20 เซนนะคะ ที่เรียกว่าต้นเล็กๆที่เอามาปลูกนะคะ ตอนนั้นเราซื้อมา 250 บาท แต่ถ้าณราคาณปัจจุบันนะคะ ราคาก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ราคายังคงเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นขนาดฟอร์มกอที่ใหญ่ขึ้นนะคะ หรือว่าไซส์ตั้งแม่หรือเป็นไซส์ที่แบบว่าเป็นแม่แล้วนะคะ ฟอร์มกอใหญ่ๆเลย ก็มีราคาหลักพันถึงหลักหมื่นขึ้นไปค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบอน Colocasia อีกหนึ่งต้นนะคะ ที่ราคายังสามารถจับต้องได้ คืออยู่บนโลกมาแป๊บหนึ่งไปเที่ยวอวกาศแป๊บเดียวจริงๆค่ะ ไปเที่ยวอวกาศอยู่ประมาณ 1-2 วันนะคะ หลังจากนั้นกลับมาอยู่โลกของเราดีกว่าค่ะ สดชื่นกว่าเยอะเลย มาถึง Colocasia ต้นที่ 7 ค่ะทุกคนค่ะ ต้นที่ 7 ก็คืออยู่ด้านหลังเราเลยนะคะ Colocasia nancy นั่นเองค่ะ ซึ่งแนนซี่เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่า ฆ่าไม่ตายนะแนนซี่นะคะอยู่ได้ตลอดนะคะแล้วก็ยังได้รับความนิยมอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับแนนซี่เนาะซึ่งราคาก็มีการปรับลงมานิดนึงนะคะช่วงที่ Colocasia กำลังมาแรงเนี่ยแนนซี่นะคะตอนนั้นถ้าเป็นไซส์ประมาณ20เซนนะคะเราซื้อมาในราคา 1,000 บาท แต่ถ้าณปัจจุบันนะคะราคามีเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ500 บาทขึ้นไปค่ะ500 บาทนี้ก็ไซส์ประมาณ10 15ถึง20 เซนประมาณนั้นค่ะเรียกได้ว่าเป็น Colocasia อีก1ชนิดนะคะที่แนะนำเลยว่าถ้าคุณสามารถซื้อได้นะคะซื้อมาปลูกประดับบ้านเถอะนะคะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเขามีความสวยนะคะเขามีความสวยมีความสง่ามีความใบใหญ่ใบโตนะคะและที่สำคัญเขาโตไวมากๆแล้วก็ให้หน่อให้ไหลที่แบบว่าโอ้โหดุดันมากๆเลยนะคะก็เป็นโคโล นะคะลวนละก็เป็น Colocasia อีกหนึ่งต้นที่แนะนำค่ะสำหรับ Colocasia nancy ค่ะมาถึง Colocasia ต้นสุดท้ายนะคะนั่นก็คือต้นที่8นั่นเองค่ะ ก็ขอยกตัวอย่างเป็น Colocasia อโรฮาแล้วกันนะคะ Colocasia อโรฮานะคะ ราคาถามว่า ลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นไหมนะคะเรียกได้ว่าลดลงนิดหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าอโลฮานะคะตอนที่เราซื้อมาณตอนนั้นเนี่ยเราซื้อมาในราคาประมาณ 1,000 เป็นหน่อนะคะเป็นหน่อประมาณ 1,000 แล้วที่สำคัญนะทุกคนเป็นหน่อที่แบบว่า มาแล้วต้องมาตัดใบด้วยนะคะตัดใบทิ้งก็คือเหลือแต่ลำต้นแล้วก็ชำไว้นะคะเพราะเราซื้อเป็นไม้ตัดสดนะตอนนั้นนะราคาประมาณ 1,000 บาทนะคะแต่ว่าณปัจจุบันนะคะอโลฮาเนาะราคาก็ เริ่มต้นที่ประมาณ 450 นะคะถึง หลักพันนะถ้าเป็นฟอร์มกอที่แบบว่ามีต้นลูกอยู่ล้อมรอบต้นนะคะอยู่ประมาณ 2-3 ต้นเนี่ยก็ขึ้นหลักพันนะคะแต่ถ้าเป็นหน่อเดียวๆเนี่ยก็มีราคาตั้งแต่ประมาณ 400-500 บาทขึ้นไปค่ะและนี่ก็คือทั้ง8 Colocasia ของเรานะคะ8หรือ9เมื่อกี้ <laughs> และนี่ก็คือ Colocasia ทั้ง8ของเรานะคะที่เรียกได้ว่าเป็น Colocasia สามัญประจำบ้านเลยนะคะที่ใครนะคะถ้ามีโอกาสนะคะมีงบประมาณสามารถจับจองได้นะคะแล้วก็เป็นสาย Colocasia อยากจะมี Colocasia เหล่านี้ไว้ประดับบ้านสักต้น2ต้นนะคะแล้วก็ขยายพันธุ์ในอนาคตนะคะก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะตอนนี้นะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าจะรอว่าอุ้ยถ้าราคาลงแล้วนะเดี๋ยวรออีกนิดนึงเดี๋ยวก็ลงนะคะไม่แน่นะทุกคนไม่แน่นะคะเราอาจจะตกรถก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์ โรคระบาดนะคะแทบจะกลับมา รุนแรงคล้ายๆเดิมแล้วนะคะเราก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะต้องล็อกดาวน์อีกหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรหรือจะ work from home อีกหรือเปล่านะคะก็ต้องมารอดูกันแล้วเมื่อเกิดการ work from home นะคะเกิดการหยุดงานนะคะทุกคนต้องอยู่บ้านจะกลับมาช็อปต้นไม้กระแสต้นไม้จะกลับมาบูมอีกไหมก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะแต่ทั้งหมดนี้นะคะเป็นราคาที่เราอัปเดตณเดือนมกราคมปี 2565 เดือนล่าสุดนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Xin Fu ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะติดตามทางเพจ Facebook นะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ที่ Xin Fu plants ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ